เมื่อผมต้องมาพากย์แข่งเกม เอาจริงๆพอผมตื่นมาปั๊บผมก็ไม่ได้คิดว่าวันนี้ต้องมีอะไรหรอกผมก็นั่งเล่นเกมอะไรไปเรื่อยแล้วพี่ปอนก็ทักมาครับว่าแบบวันนี้ว่างไหมสนใจพากย์หรือเปล่า ผมด้วยความที่อยากพูดอยู่แล้วก็เลยตอบรับคำไป แต่ประเด็นก็คือลืมไปครับว่าผมอะช่วงหลังมันไม่ค่อยได้พูดบ่อย ก็เลยกลัวเหมือนกันเพราะว่าอันนี้ก็ต้องมีคนมานั่งดูอะเนาะแต่ก็ตอบรับไปแล้วมาลองดูกันว่าเป็นไง ยิงหนึ่ง ได้ไป one tap สมเพชรมา อุ้ยคมไปสอง สมเพชรเอาไปตัวที่สามสมเพชรเอาไปสี่ครับผม4-2
เอสหรือเปล่า เอสหรือเปล่าเอสแล้วได้เอสคืนแล้วกลายเป็น
ให้เป็น 15ของสมเพชครับผมได้เอสไป
แอคแทรกเกอร์ได้มา6-2ในขณะนี้เอ็ดมาเอ็ดคืนไม่โกงกัน
ไม่ยอมไม่ยอม เป็นปรินเอกคนเดียวไม่พอสมเพชเอาบ้างจังหวะนี้
เออก็คุณได้แล้วยังไง
กลายเป็นทั้งสองเซตสองเซตได้เอ็ดไปคนละรอบ เอาจริงอาจจะดีไม่ดีบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ และนี่คือเรื่องราว